คะเอาล่ะมาพูดถึงสกู๊ปตัวต่อไปดีกว่าค่ะ
ครับ
เราจะมาพูดถึงงานประกาศผลรางวัลกันบ้างค่ะพี่พุทธ
อืม ในเวทีเพลงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะกับงานอันนี้เลยค่ะ
อืม
Billboard Music Award นั่นเองอืม
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ในงานบิลบอร์ดเนี่ยนะครับทุกๆ
ค่ะ
ครั้งเนี่ยนะฮะก็จะรวบรวมศิลปินที่ระดับ top ๆนะฮะจากทั่วโลกมารวมตัวกัน เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยนะครับมักจะมีโชว์พิเศษพิเศษเกิดขึ้นเสมอๆครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รายการ True Insider จึงถือโอกาสนะครับรวบรวมโชว์พิเศษพิเศษจากงานบิลบอร์ดมาฝากคุณผู้ชม เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
สกู๊ปที่แล้วในช่วงท้ายเราพูดถึงงานประกาศรางวัลผลงานเพลงสุดยิ่งใหญ่แห่งปี อย่าง Billboard Music Award ที่กำลังจะจัดขึ้นในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากผลรางวัลต่างๆ ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยติดตามชมแล้ว การแสดงโชว์บนเวทีก็เป็นอีกหนึ่งสีสันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะเพราะว่าเหล่าซุปตาร์ตัวพ่อตัวแม่ของวงการเพลง ต่างก็ตบเท้ามาร่วมแสดงโชว์กันเพียบ อย่างเช่นในปีนี้นอกจากมีโชว์เด็ดๆ ของเจ้าหญิงวงการเพลงป๊อปอย่างบริตนีย์สเปียร์แล้ว นักร้องสาวดาวรุ่งแห่งปีอย่างเมแกนแทรเนอร์ จะมาประชันความไพเราะของน้ำเสียง ร่วมกับจอห์นเลเจนด์เจ้าของบทเพลงรักสุดไพเราะอย่าง All of Me และที่สำคัญเลยก็คือเราจะได้ชมโชว์ของซุปตาร์ดีว่าตัวแม่ อย่างมารายแครีบนเวทีครั้งนี้ด้วยค่ะ และเพื่อเป็นการเคาน์ดาวน์งานประกาศรางวัลผลงานสุดยิ่งใหญ่ ทางรายการของเราเลยขอหยิบสุดยอดการแสดงโชว์บนเวที Billboard Music Award ของเหล่านักร้องชื่อดังในปีต่างๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ จะมีโชว์ของใครและอลังการขนาดไหน ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ โชว์แรกที่เรานึกถึงเลยก็คือ เมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา ราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ ไมเคิลแจ็คสัน ได้ฟื้นคืนชีพ กลับมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้ง โดยเป็นภาพโฮโลแกรม สามมิติที่แสดงขึ้นบนเวทีงานประกาศรางวัล Billboard Music Award King of Pop ของเราปรากฏตัวขึ้นบนเวทีพร้อมกับเพลง Slave to the Rhythm พร้อมกับแดนเซอร์สุดอลังการ โดยเพลง Slave to the Rhythm เป็นเพลงที่ เอ็ม เจ บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และได้ถูกนำมาอยู่ในอัลบั้มพิเศษ Xscape ที่วางจำหน่ายเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะโชว์ต่อมาที่น่าตื่นตาตื่นใจในใจของแฟนคลับทุกคน ก็น่าจะเป็นสุดยอดนักร้องสาวดีว่าบียองเซ่ที่แสดงในปี สองพันสิบเอ็ด งานนี้เธอได้หยิบเพลงใหม่อย่าง Run the World Girls มาแสดงบนเวทีได้อย่างน่าตื่นตะลึงสุดๆค่ะ เธอได้โชว์น้ำเสียงอันทรงพลัง และลีลาการแดนซ์ประกอบกับภาพสามมิติขนาดยักษ์ด้านหลัง และเหล่าแดนเซอร์สาวรวม หนึ่งร้อย ชีวิต แสดงถึงพลังหญิงอันยิ่งใหญ่ที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนหวานและแฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัลเกียรติยศ Millennial Artist Award ประจำปี สองพันสิบเอ็ด อีกด้วยค่ะ และในปี สองพันสิบสอง Billboard Music Award ก็ได้จัดโชว์สุดพิเศษขึ้น เพื่อร่วมรำลึกถึงศิลปินสาวซูเปอร์ดีว่าระดับตำนานของวงการเพลง วิทนีย์ ฮูสตัน ที่ลาลับอับแสงจากโลกใบนี้ไปเมื่อช่วงต้นปี โดยศิลปินที่ขับกล่อมเพลงสุดไพเราะนี้ก็คือ นักร้องหนุ่มจอห์นเลเจนด์ที่เดี่ยวเปียโนและร้องเพลง Greatest Love of All
I decided long ago never to walk in anyone's shadow.
และนักร้องสาวจอร์ดินสปาร์ครับหน้าที่ขับกล่อมบทเพลงรักอันดับหนึ่งในใจของแฟนๆ อย่าง I Will Always Love You เป็นการแสดงที่ซาบซึ้งและติดตราตรึงใจของแฟนๆทั่วโลกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
โหขนลุกค่ะพี่พุทธ
แต่ละโชว์นะ
<laughs> หนาว
โดยเฉพาะเพลงสุดท้ายเนี่ย I Will Always Love You เนี่ยนะฮะ
อะไร ค่ะ
โอ้โห ร้องที่ไหนก็ก็น่าขนลุกอ่ะ
ใช่แล้วก็ปีนี้โหแบบว่าเห็นรายชื่อของคนที่แบบมาร่วมงานนี่น่าดูน่าแบบน่าไปมาก
จริงๆ ใช่ครับ แต่คงไม่ได้ไปเพราะไกล
ค่ะ ใช่
<laughs> นะครับ
เราต้องมาทำรายการ
อยู่ อยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ไปแวะพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของบรรยากาศการประกวดรางวัล แล้วก็บนเวทีแจกรางวัลเช่นกัน แต่ว่าเป็นสาขาภาพยนตร์นั่นก็คือเทศกาลเมืองคานส์นั่นเองนะครับ สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ